ว้าเสียพี่น้องเบิ้งโชว์ช่วงต่อไปผัดมีหมอลำคณะหนึ่งเพิ่นจอนทางมาพี่น้องครับว่าบ่มีค่ารถเมื่อบานขอลำเวทีระเบียบจะเข้าเนี่ยพอได้เงินติบน้ำพีน้ำนองนะครับเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลามอบหน้าพี่เพิ่นกันแล้วกันพี่น้องครับ พี่น้องในรายการเพลงจบแล้ววันนี้หันมาฟังหมอลำต่อ ขอเสนอพี่น้องแบบล่ำเลืองต่อกลอน มื้อนี้ชาวคณะปอเปดเป้า เอานิท่านล่ำมาฝากตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มื้อนี้เสนอนิทานรักหวานฉ่ำในท้องเรื่อง สายเลือด สายเลือดซื้ออย่างก่อนสิโอบัลลังก์รักบัลลังก์เลือดไว้เนาะ เอามาเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งในสำหรับมื้อนี้ ฉากแรกกล่าวมาที่ทางด้านของมหานครกกอกอันใหญ่กวง มีจอมกษัตริย์ซื้อท่องพ้นพร้อมด้วยย่าแม่แตนท่อปกครองนครอันใหญ่กวงแห่งนี้
ดีครับ อ้าวขอเสียงคนที่รวยไปนานนั่นเลย กดแค่ตาวาสนาบ่ได้กินตาแจ้งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืน38กี่สนิมบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ หากสาวหนึ่งเจ้าช่วยถึงตึงใจน่าดูแม่โฉมตัวเคยเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตัวทองที่มาหลายปีหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโก้ก็ยังดำดำไม่ทักได้สักคำเธอทั้งทางตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็จริงเจ็บใจจริงเพราะอยากเก็บปืนลั่นไซ ทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจเพียงแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ ได้เลย
ตามองตาพาอุราไว้วาน ตามองกันทำให้ฉันละเมอจ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้ละว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันยืนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บ่งบอกจำนงว่าตานั้นคงไม่ ผิดหวัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงังเหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาให้วุ่นวายสบตากันมันก็มีความหมายรักแท้รักทายจนหัวใจเฟื่อง พ่อ ร้องยังดีแต่หัวไหนร้องเพลงมาถือจักเทียอยู่
อ้าว โอ้นมัสการหลวงพ่อ
วัดดีเมซี่
ชีพหายกู
เขาเด็ดนิสัยคนนี้
เฮ้
เด็ดนิสัย
บ้านสาวัตถีบ้า
โอ้
อ้าวขอเสียงวัยรุ่นหน่อย เจ้เฮ้ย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 
เป็นอย่างนวลน้องคือมองแท่นอน้องเจ้า เป็นอย่างจังนั่งกินเหล้า ไผเฮ็ดให้เจ้าเศร้ารา บอกอายเบิ่งดู
เออเออเออ
อย่าเจียง
เออ บักภาคยองหัวมึงเลยเนาะ เพลงแต่ติงมึงมาร้องอีหยังเพลงนี้
เอาก็มาอยู่กับระเบียบจะให้ร้องลูกทุ่งตัวถูกต้องแล้วจะมาร้องสตริงพี่น้องเขาจะรู้เรื่องหรือ
โอ้
ซ้อมไว้ซ้อมสำเนียง
โอ้
ถึงจะมาอยู่หมอลำได้
ครับ
แมนบอพี่น้อง
โอ้ย
ขอเสียงคนโสดนะจ้า ขอเสียงคนถือทีมแน่ สมนำนาเฮ็ดเขาไว้หลาย
อ้าว
เกิดเป็นหญิงอันที่จริงเราต้องคิด ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเวลาเหงา ผัวไม่อยู่ก็คบชู้คายทุเลา แล้วจะรู้เด้าผัวเขาโคตรเล้าใจ เป็นกระเทยใครไม่เคยลองดูไหม ร่างเป็นชายแต่หัวใจเป็นผู้หญิงไม่กิ้งกลอกไม่หลอกลวงพูดความจริง ตูดก็สิงหญิงแทนได้จ่ายแพงกว่าทำไม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ใช่สิเจอของใหญ่แล้วนี่
โอ้
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ความสุขจึงมีแก่เจ้า อำมาตย์เล็ก ข้าพเจ้ามีนามแล้วชื่อว่าทรงพล มเหสีเทียมประทีชื่อว่าแตนทองเอ๋ย
เอา
เอียง
อีตาน
ห้องแห้งเนี่ย
เอาขึ้นหาพองบ่ เอาลง โอ้ย ตอนนี้กูก็เหี่ยวหยอดอยู่นี่ มือกวนนี่ก็ไฟดูดกู
กูยันหลวงพ่อโตกุฏิอยู่บัดนี้
พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจว่าเขียนเป็นว่าแตนทองเขียนจังใด
เขียนจังใด
เว้าดีๆเว้าดีๆอันเมียมาแล้วเว้าทิศเว้าถือบักเปียดมึง
เป็นหยัง
คือหยังเกาะคือหยังเกาะ
บางคน สีเขียนแตนทองบ่ถือ
บอกพี่น้องมาสาวัตถีไปดู
แตนทองนี่สไลแอ ต่อเต้าดอเด็กอ่านว่าแตนทอง
เสด็จพี่ช่างมีความสามารถเหลือเกินเพคะ
ข้าพเจ้าล่ะ หนักใจซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เถ่าทะเลแก่สลามาแล้วอยากสละบัลลังก์ให้ลูกเขยทั้งสองข้องบัลลังก์ต่อเอาเสด็จน้อง เรียกเสด็จลูกของเฮา มาฟังความดำรัสดัสั่งของเฮาดู
เพคะ ลูกหลานเอ้ยออกมาหาเด็ดพ่อเด็ดแม่กันนะลูกหลาน
โอ้มีลูกมีเต่าจังเลย
ราชบุตรเขยคนเล็กน้องติงนี่ ราชบุตรคนใหญ่น้องปุ๊ก
ไอ้ทามในถอดไม่คำกับก้อนเจ้าเกิดปียาง
ทุลาปังปังยังกันนอถึงมาสอดทาง
เป็นยอดหมอดูตนงราม
ตอนนึกว่าเป็นหมอความที่แท้นะหรือคือหมอดูดวง
เบาถึงโง่เองน้องกินขนาดเด็ดขาดเด้อ
เหตุผลยังนะก็จังเสนอหน้ามาตัวโต
ก็เดาว่าน้องคงต้องการรู้เนื้อคู่แฟนควงและอยากตะวันเดือนปีพุ่มพวง
น้องเกิดเดือน7ปีจอวันจันทร์
ขอคนเดือนเจ็ดตกฟากวันจันทร์ปีจออนาคตคงมีแฟนหล่อรูปหล่อพอรวยแถมด้วยปากหวาน
ถ้ากิ่งละน้อจะติดหมอสัก3,000
เงินทองหมอก็ต้องการ
ท่านจังสั้นหมอยากได้ยัง
อยากเผยแข่งเรื่องแฟนเจ้าของคู่ของจอมขวัญ
อยากทราบเหมือนกันว่าเขานั้นมีงานทำหรือยัง
ก็หมอบอกแล้วน้องคงสะอึกแน่เลยนวลนา
บอกมาเลยนะว่าทำงานยัง
เจ้าคู่ของนางอาชีพหมอดู
มาเด้อมาเด้อมาสับประหลาดเด้อ
มาหาหมอดูพ่อจะผูเนื้อที่สตาร์ราศีมาจะผูแขนแขนน้ำแฟนลาอยู่ใส่ซ้ำบัดท้ายก็ได้พบคุณหมอยอมกลับมาแล้วปากหวานหานเรา ดูคือเจ้า มาดูละมาเดาคือเจ้าทั้งดูทั้งเดาทั้งเบาเรียเปื่อยเบาทั้งสาวสิออกเล่าอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยสิออกเล่าอยู่เรื่อยกระเดือยเจ้าจังเป็นพบเบื่ออารมณ์เจ้าชู้ไก่แจ้
ไอ้ฮักไอ้แค่จังจอแจกับเจ้า
คุยกับหมอลายดาวแล้วเด้
ข้างนอกคือพันเมืองสับประหลาดข้างนอกเออ
อยากเคยแข่งเรื่องแฟนเจ้าของคู่ครองจอมขวัญ
อยากทราบเหมือนกันว่าเขานั้นมีงานทำหรือยัง
ก็หมอบอกแล้วน้องคงสะอึกแน่เลยนวลนา
บอกมาเลยนะว่าทำงานยัง
เจ้าคู่ของนางอาชีพหมอดู
โอ้สาสูมาหาหมอดูหมอจะผูเนื้อที่สตาร์ราศีมาจะผูแขนแขนน้ำแม่ลาอยู่ใส่ซ้ำบัดท้ายก็ได้พบคุณหมอยอ กลับมาลองปากหวานหานว่า
หมอดูคือเจ้าหมอดูและหมอเดาคือเจ้าทั้งดูทั้งเดาทั้งเบาเรเปื่อยเบาน้ำสาวเสียออกเราอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยเสียออกเราอยู่เรื่อยกระเดือยเจ้าจังเม็นคมเบื่อคารมเจ้าชูไก่แจ
ไอ้ฮักไอ้แค่จังจอแจ๋กับเจ้า
คือกับบ่หลายดาวและยาว เด
ยังว่างอยู่แล้วติดต่อการติดต่องานเลยเด้อ
ฟังล่ำบัดนี้
สวัสดีมวลท่าน น้องพี่ดอกทั้งหลาย ทั้งผู้ตายผู้ยัง
ไม่
มานั่งฟังหมอลำเลือง
ก่อนล่ำจะในมัตยานเถอะ
เอียงหูมาทางนี้พี่น้องฟังให้ดีๆผมติงลี่จำได้บ่
เหมือนจะว่าที
ปีนี้มาอยู่เด้อพอ บ่ไปใส่ดอกพี่น้องยังยืนสู้อยู่บ่ถอย
หันมาทั้งโตคอย แท่นี่สาวคนเก่า บ่ไปใส่ดอกโมเจ้าแห้งสีเดากะบ่มี ตั้งแต่มาอยู่พี
นั่งดีๆเด้อหลวงพ่อ
่ วงระเบียบวาทศิลป์ หากินแต่คนง้อยเอามาเป็นย้อนเด็กน้อย
ส่วนว่าทางตัวคอยสาวเอ็มออนที่คนสา
ครับผม
ว่าย่ายวงเปลี่ยนบ้านขอคัดค้านบ่แม่นจริง
แบบงั้นได้หำ
หำทั้งใดอีกล่ะ มาเบาไม่ให้เกียรติคุณนุ่งสินกระโปรงแถ
ขอบคุณเจแอดด้วยค่ะเด้อ
ครับ
ให้มา200มืออื่นจะไปขึ้นดอก20,000นั่น
ขอบคุณค่ะ
เอาก็จะได้แต่เพื่อน20,000
กูสอบรถกูเส้นเป็นไว้
เอา
ขอบคุณเสียแอดค่ะ40 บาทกูสองรถเหมือน1,200คน
อ้าว
ได้ขึ้น40 บาทนึงกำไรเนาะเห็นบ่ ส่วนมาทางตัวคอยสาวเอ็มออนที่คนสา ว่าย่ายวงเปลี่ยนบ้านขอคัดค้านบ่แม่นจริง
บอกเข้าไปอีหล่ะ
อันที่คนซาว่าไปอยู่บ่อยสิริชัยบ่แม่นเด้อแม่เด้อ บ่กล้าไปอยู่ดอกเพราะไหนค่าตัวหน่อยโพด
เอา บอยสิริชัยค่าตัวจากบาท
350
อ๋อ
เอาระเบียบดิ
280
เออ
ก็ยุ่มองได้หลายกว่าผิดตัวเนาะ
แอน
เออไปไม่ได้หลายอีหลี
เรื่องที่คนสานันนางเอกง่ายตัวอีแม่ แต่ลบไปเนอบอได้ ย้อนเป็นหนี้เอกกับเปีย
ติมพร้อม
อุ๊ยนี่นา
เสด็จพี่มาหากินง่ายแต่เพคะกูว่าอยุทธบ่ฝนบ่ตกอะมึงล่ำนี่ละ
ไฟช็อตลำโพงที่คือดังจวดมาหันนี่
เขาล่ำ
เออ
กราบสวัสดีมีติแก่นแฟนที่รอรับฟังขยายเอง
โอ้ย ขันน้อยสันตัว
เอากูกับบ่ได้น้อยเนาะ มีน้ำอยู่แล้วว่าอุ่มทอง มีน้องสาวเห็ดโคโมหมาซื้ออุ่มเงิน บุย
เป็นอย่างเสด็จพี่
อย่ายิ้มใส่พี่หลาย
เป็นยัง
กูเป็นคนขิ้งลูกอยู่บ่เศร้า ก่อนที่ไปหนามาหลังขอพูดพื้นแม่โยกก่อนนะคะ
เพื่อนไปอีก
อ้าวติงลี่
อืม
ว่าไปตาแปลกกระดอกกระเดียบ่หานา
แปลกจังไหนล่ะ
พ่อหาเฮ้าบ่ายโมงบ่ายสองลูกปูสาดให้แม่แน่แม่ที่เฮ็ดมาไล่ไปให้ดอกพะนะ
เออ
อุ้ยบ่อยากเบาพื้นบ่อยากพูดซื้อเลย
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะฮะ
เอาแม่ตามกับแม่แขกกันเด้เนาะ ร้านขายแต่มาหุงอยู่เลาะทางนี่ก็บ่ขามมาปูเองกูละเงือดไหล
เออ
บัดเฮ็ดมาแรงหูบ่เฮ็ดให้ไผ
เฮ็ดได้เท่าไหร่
เฮ็ดให้ดาวลุงพุ่นน่ะ
ปาดตัดหน้าตัดตาครับ
ไปที่ตัดหน้าตัดตาตะเนาะน่ะ
เออ
อันนี้ฝากไปทางเจ้าภาพเด้อค่ะเด้อ
จ้า
เจ้าภาพบัตรไปจ้างบัตรที่ว่า
เออ
นางเอกอยู่ในโปสเตอร์คือว่าเป็นผู้จังซี อันนั้นก็อยู่ในรูปเนาะอันนี้ก็โตสดๆ แต่ว่าเข่าไก่ได้ยุค่ะฉีดยาแล้ว
เออ
นี่น้องเอ้ย
พระเจเด็จเสด็จพี่
โอ้ยมื้อนี้พี่รู้สึกตื่นเต้นจะเหลือเกิน
เอาเป็นยังคือตื่นเต้น
เอากูบ่จักที่ไปเข้าห้องน้ำใสนี่แล้ว
เอาห้องน้ำโรงเรียนนั่นเด้
เอาเพิ่นซ่อมแล้วเตีย
บ่
ปีกายนี่เห็นประตูพังสะดอก
เออ ปีนี้เด้
โอ้ยบ่มันพังกว่าเก่าพุ่นเตีย
เฮ็ดไม่แล้วเฮ็ดไม่แล้ว
เตีย
เออ
อุ้ยขอพูดหลายๆเด้อค่ะท่านผอ
แต่ว่าบ่มีกอก
วะ ห้องมีห้องบอเตีย มื้อนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่จักเอิญเฮาออกมาหยังดอกสุมือสุเวียนบ่เห็นเอิญเฮาจ้าเทียกันยังวะ
เออ
ไปขับเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่กันเถอะป้า
เออ
อุ้ยใส่เบิ้งหัวเบิ่งกันนะ
เป็นยังเสด็จพี่
อุ้ย
ฮะ
หัวเสด็จน้องก็ได้มาคือเห็ดพอฝ่ายแท้ เอาใส่ไปขึ้นคือเก่ากูยันพ้นบ่อยาก
ไม่เฮ็ดเพราะพายดอกนั้น
เห็ดพอหยัง
เฮ็ดเพราะหนัง
ไปแต่ใส่พระอีตูเหมือนเป็นสวนเลยสิเศร้าข้าว สบายบางคมเป็นค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เออความสุขจึงมีแก่เจ้าเสด็จลูก
นมัสการพระคุณเจ้า
จะเลื่อนพรพอออก
จะเลื่อนพอออกจังไหนมึงบ่แม่นพระอีหามึงเอ้ย
จักแล้ว
โกนหัวล้วนหาพ่อมึงติมึงจะจูงพ่อมึงขึ้นเม่นติ
วิจวงมึงเหรอศพแรกจังน้อยนี่
กูมาสร้างแท้พวกหัวโลนนี่แหม
จ้าผู้ผมโดก
ขอถวายบังคมพระยาค่ะเด็ดพ่อเด็ดแม่
จ้าลูก
เด็ดพ่อเด็ดแม่พระยาค่ะ
อะไรสิ
อย่าง
ม่อมสันนี่บ่แปลกใจเลย เป็นหยังหัวของเมียม่อมสันนี่ยังได้หัวลกหัวหล่อนเช่นนี้พระยาค่ะ ว่าไดแท้มันเป็นน้ำแนวพ่อแนวแม่มันนี่เองพระยาค่ะ
เจริญพร เสด็จลูกเอ้ย
ว่าจังไดเพคะ
มื้อนี้เสด็จพ่อเอื้อนพวกเจ้าสองคนมาเข่าเฝ้ามื้อนี้เสด็จพ่อล่ะ สิให้พวกลูกนะคลองบ้านคลองเมืองพ่อนี่อยู่ไกลฟังนางไก่ห่วยนะลูกนะ
เสด็จพ่อเพคะเท่าแล้วไปนั่งตายยังก็ไก่ห่วยแถวพยานตกหนองตกน้ำติเพคะ
กูพาแมงไปซีดเบ็ด
แม่มักซีดเบส
อยากให้ลูกทั้งสองนี่ปกบ้านคลองเมืองต่อจากพอลูกสิวาจังไดฮึเสด็จลูก
เป็นความคิดที่ดีเพคะเสด็จพ่อนอกจากเสด็จพ่อจะหัวล้านแล้วยังหัวแหลมอีกนะเพคะ
โอ้ย
ไม่ต้องเอิ้นหาผู้ใดผู้อื่นผู้อื่นดอกเพคะสวามีของลูกนี่ว้าเก่งชุอันชุแน่บ่ว่าจะเป็นการร้องการล่ำเห็นบ่บางหัน
อุ้ยตี พาไปอัดเทป
อัดเทพบ่คือดอกเพคะเสด็จแม่
อัดอย่างลูก
อัดถาดผู้จังคือ
จักว่า
เอียงล่ะ
อย่างล่ะ
เขาเอิญมึงบักเอ็ม
เอิ้นไผ
คือเอม
เขาไม่ได้เอื้อนมึงเขาเอื้อน
เตี๋ย
เอา
กู
เออ
มึงก็ว่าป่าสัตว์อีภาคและอย่างมึง อีเป็ดอะไรอีผู้ใดล่ะผู้ใดจะเป็นหูดีครับ
เจ้แล้วรู้จากปฐมเบิ้ลกับเบิ้ลยังแห้ง
โอเตี๋ย
พญาหาค่อยเสียก
ว้าย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะค่ะเจซีมาพร้อมค่ะขอบคุณเฮียลูลูเด้อ ผู้ชายจะได้มาผมยาวกระดอกกระเดียแท้
ว่า
เพื่อน
ปฐมก็จะมีแต่แนวเดียวนี่เนาะมาขั้นรถหนึ่งบนเตีย
เมื่อวานพลรับงานตอนเจลูลูเมื่อวานนี่
รับงานเหตุหยัง
ตีมวย
อย่าวายถ้าเพื่อนได้สู
คือว่าปวดขาบัดเอิญไปเอาเงินคือไว้ถึงอีผากนี่ก็ได้
ห่วย เมียนยูหันมีกูเฮงแลนหันก็ดี
ไปบอกลูกอันว่าโกนหัวก่อนหัวย่านตะลูกได้เลื่อนที่แต่ไปโกนคิ้วอีกกูเมื่อย
ดีคือกันละเพคะเสด็จพ่อสวามีของลูกย้ำเมื่อแรงนี่บ่ว่าจะเป็นการหาอยู่หากินนะเพคะเสด็จพ่อ
เออ เป็นอย่างไรลูก
นอกจากนั้นหนังสาหัวเลิศเลิศเพคะ
ป้า
บิน มาแรงสาหัวให้กูเนี่ย
ตาพอมึงติอยู่ กูบ่มีผมมีบ้า
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
ไม่ยังเสด็จลูก
อย่าไปฟังความแต่เสด็จพี่หลายเพคะนี่พัสวามีของเสด็จลูกนี่เพคะ
เออ จะหวีว่า
ต่ำแก้วแซ่บๆเพคะ
เออ
มือแรงเขาตำแก้วบอ
ตำพอมึงสิเผ็ดกูก็กิน
ให้กูดูดให้บอ
มึงจะดูดแก้วกู
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ไม่ยังเสด็จ
ภาษาจำแก้วซื่อๆมันบ่เลิศซ้ำของลูกดอกเพคะ
โอ้ของลูกเลือดแบบไหน
มือบ้านมือก้อนนี่เสด็จพี่ของลูกนี่ไปตลาดบ้านม่วงผุนไปค่ะเสด็จพ่อจะว่าได้ขนมแนวอยู่แนวกินมาจากอื่นจากอยาก
ปาด
มาหอดบ้านจมให้เมียฟังดีดีเพคะ
จมว่าจังไดเสด็จลูก
เก็บดากเก็บดากเพคะ
นะ เอออันนี้เสด็จพ่อก็เคยเป็นอยู่
ทางบอดีไม่ได้เก็บดาก
นะ
อ๋อ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะนี่พระสามีของลูกนี่เพคะเลือกก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บเพคะดีดีเพคะ
มึงอยากกินมาลวกสินกูสิลวกให้
อีเป๋เลย
ภาษาลวกก๋วยเตี๋ยวซื่อๆสิมาคุยไงไงก็ดอกกระเดียแท้แต่ฉันนี่กับผัวจะได้มาหาทุบตู้ปันสุกมาหาแจกพี่น้องกูยังมาปากเพราะความ
ไปย้อมไปย้อม
เสด็จพี่สมาคุยทับแถว่าสามีขอไปเซ่เวนรู้สึกกับว่าสันคุยวสัน
อย่า
ว่าสาผมเก่งว่าสันก็คุย
อ้าวหัวออกตบจากบาทจะได้แล้วเจ๊
ทุกที่เถียงกันเฮ็ดหยังเด้อนี่แม่เดี๋ยวกูโตไปภาคสองไปนี่เด้มึงจะสารแหน่ดิคำแก้ว
อุ้ยเสด็จพ่อเพคะ
จ๋า
ตอนศูนย์ตั้งแต่เสด็จพ่อมาคือปลาไหลเถอะเพคะ
จะแตกสาวคักหลาย จะกายผู้สาวได้บอกภาคมึง แม่ว่าเอาสี่สัตว์เด็ดลูก
เพคะ
พวกเราหาคนนี่เขาพักผ่อนสะกอนให้ราชบุตรสองคนนี่ฝึกวิชาอยู่นี่สิดีบอ
เออถูกต้อง
เป็นความคิดที่ดีเพคะเสด็จแม่
จะเด็ดโดนหลายคาตัวมันหน่อยนั่นแหละ
ไปกันเถอะเพคะ
ลูกลูก
ติดฉันไปกันเด็ดทอกเก้าวนตัว
มาพี่มาพี่
วนไปใส่บัตร
มองคนที่หัวมึงจักว่านี่ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิโอ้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 
พิงกี้พิงกี้
จิ๊บซี่
ลาลา
โอ้
โอ้ บายบาย
ให้ดูดิกลั่นแล้วให้ดูดิกลั่นแล้วมันเสียหักแล้วมันเสียหักแล้วมันเสียหักมันเสียหัก แล้วเนี่ย
อีหามึง
บอก 800ก็โลกกับพักกันโลกไฮโดรลิกเนาะ
ประมาณคือว่าซ้อมแล้ว
มาขายหน้าขายตากูเสียเหรียญบ้านเจ้าของแหม กูจะเอาไปสั่งซีโร่ขายอยู่มืออื่นนี่เดี๋ยว
เอา แม่มก็ยังห่อสองคนนะบัดนี้เนาะบัดนี้ เห็นได้ปะ <coughs> ฟุก มันนี่กันน่ะ
ว่าจังไดอ้าย
ไอ้คือได้ยินข่าวว่าตัวนั้น ว้าวเก่งแท้แม่นบ่
หืมไอ้ก็ว่าให้น้องคักเนาะจ้า
เอาผู้ใส่คือว่าจ้า
มันจังตาหักตัวอ้าย
เอ ฟุกครับ ไอ้ไม่เรื่องสิบอกตัว
เรื่องนี้ยังอ้าย
โอ้โหมาไกลๆดู ไอ้หักฟุกเด้อ
ไอ้หูตัวบอไอ้บอกอย่างนี้ออกมา
เอา
ไอ้ไม่ลูกมีเมียเหรอเด้
ไปล่ะเมียไอ้
เอ้าอีแจงเถ่าอยู่หลังห้านฮันเด้
เศร้า เศร้าเนี่ย บักไหนอีได้เบาฮะ
คนซาตึมตึมอยู่หลังห้านอยู่ไอ้
กูสิลงไปฉีกปากมันเท่านี้ล่ะ เฮ้ย จะว่าให้กูเอากับอีแจงเถอะเท่ากะเท่าเดี๋ยวบางนาก็มันลิงสมประกอบ งานนอนยิงแขวเฮ็ดแกกแซก เฮ้ย ว่าไอ้ที่ไอ้น้องๆกันได้น้อง ว่าน้องเอากับอีซ่าเขียวไอ้คือว่าท่านได้ว่าอย่างอยู่
อันนั้นเพื่อนสาว
ดี คือเขินเถอะเนาะเนาะ กะสร้างเถอะไผสิเป็นไผเมียไผก็ตามสร้าง ตูต้องมาเป็นเมียอ้ายให้ได้ฟุกได้บ่
อ้าย
เออ
คนบอกหลายอ้ายบ่จังซี่ได้จังได
เป็นหยังล่ะ
อ้ายบ่อายคนบ่
บ่อายแล้วน้อง อ้ายจะได้โตเป็นเมียแม่ฟุกได้จังไดนี่ เออ เออเออเออฟุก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  อีหยังกันอ้ายนี่ฟุก
อิหยังอ้าย
อีหยังกันอ้ายถอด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 
อยู่ใส่
ถอดถอดถอด
คือบ่มี
ไอ้ว่ามันไปละละไอ้ว่านี่นะ กูเสียมึงเป็นเมียให้ได้หรอวะมันนี่วะ มีเมียกะซาเถอะภาษากูเอาเมียบังหน้าที่ซื้อแหม
หาเมื่อแต่แถมมันกำลังเป็นอยู่บักจิงลี่เนี่ยเนาะ
ไอ้มันฆ่าอีหยังไงวะ เอา มึงสิบ่มากกูบอกกูถอดเสียแล้วนี่ มางามเท ลานางฟ้ากะบอทอมีแฟนแล้วบ่ นอน้องรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบ่ว่าไปปะมาอายกะเสียว
เว้าจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้หายเงาะป่าป่าใบก็ใจเดียวนะ
อายทั้งโลกมีพร้อมทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดา กะสิหักผัวน้องคน เดียว
งอป่าบ้าใบยังไง จะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้
อายก็ฮักจริง
ไป
พูดมากปั๊มดีไหมล่ะ
ก็ลงมาถ้าพี่อยากตาย
กระเทยอะไร
ปากร้ายเหมือนดังเสือดาว
ถ้าคืนมาทำยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู นี่คู่หรือไม่คู่ ลองดูถ้าพี่อยากรู้
ขอจูบปากหน่อย
ไป
ว้ายจูบปากกัน
ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
ไอ้ถอดเสียปะนี่โตมันได้อยากไอ้ไว้ติฟุก
น้องฮักเดียวใจเดียวอาย
ฮักเดียวใจเดียว มาเสียดอก มา ไอ้ขอที่เดียวคนเดียวคือน้อง ได้บ่ ลืมมาใส่อีซ่าเขียวแล้วนะมันบ่รอบ่รวยเท่าไอ้ดอก
ไม่อยากกูเนี่ยบ่ให้จะไหนวะ
ออกมาละศูนย์เด้เนาะ ฟุก ไหนๆมันกันไหนๆเดี๋ยวดิ มาไอ้ขอจูบปากมาจำจะปากกันนะฟุกมา
แม่มึงบัดนี้ ลูกเคยมึงลูกเคยมึง ลูกเคยเจ้า
ฮักนะไอ้เต้าหวาน
แหม
รักเหมือนกันนะไอ้เต้าซิวอ้าว
โอ้ยกูจะกินหมกปลาซิวอ้าว
เด็ดแม่มาเด็ดแม่มา
ทุบไปกาโต้มาก็จะเสียคารีสอร์ทให้นี่
ว่า แม่มึง แต่คารีสอร์ทแล้ว แม่มึงบักเต้าพุ่นอ่ะบักเต้าอ่ะ แม่
โอ้ยผีบ้าห้าขวบมึง ปีเลขว่ามันกระดาษเว้ย ว่ามันไหมพันเว้ย
ไอ
เฮียอยู่ใส่
แม่มาแม่มา
แม่มาพร้อมติแม่ซี่ตัวนี้
เออ โอ้ย พระเดชพระคุณอันขึ้นมาบิณฑบาตดึกแท้นอเจ้าค่ะ บิณฑบาตได้ยุติดึกวันนี้ก็ได้
มึงอย่าว่าคะแนนลอยลงปานสาวัตถีเลยเถอะ
เป็นอะไร
อุ้ยมีหอดหลวงพ่อมาเมืองมันบางสิ มันมาเป็นหลวงพ่อกู
เออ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 
เอ้า เมซี่ตัวนี้แหม่ มันข้างหลังมันเป็นหลวงพ่อพ่อแม่นตัวนี้
เดี๋ยวโมเลี้ยงไหนพี่น้องฟังแน่
อย่างค่ะ
ไปรับอยู่ร้อยเอ็ดประกาศไปอาบน้ำวัดไปยังเกาะ
หลวงพ่อทวงกัน
เออ
มาอาบน้ำใต้ไทยนั่นคู่บาวัฒเนาะ
เอา
บ่แม่นหลวงพ่อแต่หลวงพ่อ
เออหมอลำ
อันนี้บ่แม่นหลวงพ่อมารับจ้าเอ้า เจ้าคือแท้หัวสัน
เออ
ปฏิบัติกูสิจุกที่แรกกูสิเครียดอยู่ดอก
ไปยังอ่ะ
หลวงพ่อว่าพ่อเจ้าตายแต่ถือกวนหัว
ซีไปเอาเงินเร็วๆเออป้า โอ้คือหมันแต่ว่าเมื่อนี้ไหม เออ เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ
เออ
พอได้ค่ายา
ให้กูมา200มาหลอกกูน้ำขึ้นกู2,000มานี่ กูหูจักโพด
เดี๋ยวได้ถามจังหวัดเนี่ย
อหย่างค่ะ
ผู้ใดตัวพี่น้องว่างานบุญกฐินบ้านสวัสดีคือเบิ่งหมอลำฟรีคือบางสัน
ขบุญกฐินอีหลีค่ะขบุญกฐินมาที่10
เอาคือว่าให้เบิ่งหมอลำฟรี
เอามาลำกับเบิ้งฟรีได้นี่
เอาเบิ่งฟรีจังไดพี่น้องเสียเงินมาเบิ่งได้นี่
อันนั้นเขาซื้อตั๋วเขาซื้อ
เอา
ให้เบิ้งฟรีซื้อเฮ็ดหยังพากันโง่เฮ็ดหยัง
เอา โอนดังเบิ่งนี่นางเบิ่งฟรี
เออเบิ้งหมอลำฟรีบ่ได้ฟรีเขาเก็บเงินบ่นี่บ่
โอ้
เขาเก็บเงินอยู่พุ่นนี่ขึ้นมาเมืองหมอลำฟรีกูบอกถึงแล้ว
โอ้กูเพิ่งเข้าใจงานฟรีเป็นนั่นนี่ติ
เวลาฟังคนเบานี่ฟังชัดๆประมาณว่าอุ๊ยตัวตะนี่หมอลำเก็บเงิน
โอ้เดี๋ยวได้อีกแค่นึงหมอลำดูฟรี
หมอลำดูฟรีแต่ว่าเขาเก็บเงินอยู่พุ่น
โอ้ เออ
พี่น้องเข้าใจปะคะ
เออแมนความมันล่ะพี่น้อง
จบข่าวยาสอบะนี่ กูตั๋วผู้ใดก็ไม่เคยตั๋วคน
บอกความจริงแม่นบ่
โดยตรง
งวดสิมาตัวใด
งวดเก้านี่เขาจี้กูอยู่ในเจ้าปากไหล
ตัวใดล่ะ
ท่านจะบอกท่านจะบอก กินขาดอยู่นี่เตรียมสอบท่านจะทุบท่าแตกตัวอยู่เลยนี่
ซีพอให้แล้วที่เข้าไปได้เร็ว
โอ้ยมาให้ต่อ
พอให้แล้วเข้าไป
ท่านกูยันคนประกาศขี่รถขามสารคามมาดอก
คนนี้เอะให้ได้ซียังไดน่ะ
จ้าพ่อจ้า
โอ้ย ที่เฝ้าไปพระเอกนางเอกเคยทางออกมาล่ำเลยเดี๋ยวนี้ มันยังเฝ้าอยู่เดี๋ยวนี้
บรำตะเทียงพุ่น
เอา
พากันไปขีดหนาเคียงอึ้งตึงตั้งเต็มหนาหันอยู่เป็นเตียง
ผู้ใดไปฉีดหนา ฮะ โหดมากแต่ สวดๆจากบาทแน่พี่น้องครับ